สำหรับเรื่องนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยเห็นแล้วก็แห่ชมทั้งคู่เลยนะคะเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจแทนแอฟทักษอรจังเลยเพราะว่ามีโมเมนต์อบอุ่นนนกุลเนี่ยเข้าไปกอดปลอบใจน้องปีใหม่กลางงานเลี้ยงค่ะต้องบอกว่าเป็นงานเลี้ยงควันหลงหลังงานปีใหม่เนาะบริษัทโพลิพัทที่เหล่าพิธีกรเนี่ยเขาก็จะมีการไปร่วมสนุกกันบอสนิดเนี่ยเขาก็จัดเต็มเลี้ยงฉลองจัดไม่อั้นเลยคุณผู้ชมค่ะเหล่าพิธีกรรายการของบริษัทแล้วก็ทีมงานเนี่ยต้องบอกว่าสนุกสนานกันมากๆมีนักร้องดังมาร่วมสร้างเสียงเพลงแล้วก็เล่นเกมลุ้นรางวัลกันมากมายเลยค่ะชมพู่อารยาเนี่ยก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับลูกๆทั้งสามคนก็จะเป็นน้องสายฟ้าพายุแล้วก็แอบิเกลค่ะคุณหนุ่มกรรชัยเสนาลิงคุณบัตรไทยดีเจบุโกะอย่างเงี้ยก็มากันหมดเลยนะคะคือเรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะอบอุ่นแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยค่ะแต่งานนี้ทางด้านของแอฟทักษอรเนี่ยนอกจากจะพาน้องปีใหม่มาแล้วใช่ไหมคะก็แน่นอนไม่พลาดเลยหนุ่มนนกุลก็มาร่วมในงานด้วยแถมมีการโดนแซวเป็นระยะระยะค่ะแล้วก็มีการมาร่วมสนุกกันกับเหล่าพิธีกรทีมงานอย่างกลมกลืนเลยทีเดียวนะคะมันมีคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคะที่มีการเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีค่ะของเราเด็กๆกันนะคะก็จะเป็นน้องเกลสายฟ้าพายุแล้วก็น้องปีใหม่เล่นสนุกกันอ่าแล้วจะมีการชิงเก้าอี้สุดท้ายแล้วทีนี้วนไปวนมาก่อนที่น้องปีใหม่เขาจะยอมเสียสละเก้าอี้ให้กับน้องสายฟ้าได้ชนะแล้วก็ได้รางวัลไปรวมถึงจังหวะนั้นค่ะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่นนกุลเนี่ยเดินเข้าไปกอดน้องปีใหม่ปลอบใจน้องปีใหม่ด้วยจนทำให้แฟนๆค่ะเข้ามาคอมเมนต์นะคะทั้งชมน้องปีใหม่บอกว่าน้องปีใหม่น่ารักมากเลยยอมเสียสละให้น้องสายฟ้าแล้วก็ชมนนกุลที่มีการสังเกตแล้วก็เข้าไปปลอบใจน้องปีใหม่ทันทีบ้างก็มองว่านนกุลน่ารักมากๆเลยนะคะละมุนมากเลยปีใหม่เนี่ยไม่ชนะก็เลยมีการเข้าไปกอดปลอบใจไปกอดด้วยโคตรละมุนเลยรู้แล้วว่าทำไมพี่แอฟถึงรักมากขนาดนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่า ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงทำให้พี่แอฟเนี่ยรู้สึกดีกว่าการอยู่คนเดียวอ่าบางคนก็บอกว่าเด็กๆน่ารักกันมากเลยค่ะน้องสายฟ้าก็เก่งเพราะว่ามีเทคนิคดีส่วนน้องปีเนี่ยก็ดูยอมน้องเลยให้น้องไปคือดูอบอุ่นมากๆและนนกุลที่สำคัญเลยอบอุ่นขั้นสุดน่ารักทุกโมเมนต์อยากจะดูแบบนี้เหมือนดูซีรีส์เลยนะคะน้องนนเนี่ยคือน่ารักมากจริงๆมีการลูบหลังให้กำลังใจน้องปีด้วยใจฟูจังเลยค่ะ support น้องปีใหม่ได้ถูกต้องเลยนะคะเด็กเนี่ยต้องเรียนรู้น้ำใจนักกีฬาแต่จะได้รับกำลังใจจากคนข้างๆเสมอนี่ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าน้องปีใหม่ก็เสียสละให้กับน้องๆนะคะส่วนนนกุลเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นพี่ชายได้เป็นอย่างดีเหมือนกันค่ะ